ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะรับคำแนะนำหรือว่าแนวทางในการรับมือน้องๆที่มีพฤติกรรมเหล่านี้ครับผม คุณพ่อคุณแม่ต้องการความเข้าใจบางอย่างในเชิงจิตวิทยาก่อน ที่เราจะสามารถนำวิธีหรือแนวทางนี้ไปใช้ได้ในบ้านนะครับผม ผมก็เลยอยากจะอธิบายแบบนี้ครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ครับว่าข้อสงสัย กับพฤติกรรมที่น้องๆเขาเป็นอยู่ตอนนี้กับปัญหาที่น้องๆเขาเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ทั้งห้าอันนี้ล้วนเป็นพฤติกรรมทั้งสิ้น ซึ่งความเข้าใจที่ผมอยากจะแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังในเชิงจิตวิทยานะครับผมคือ พฤติกรรมเนี่ย มันคือผลลัพธ์ทางด้านความคิด แล้วก็ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ครับผมความรู้สึก หรือว่าอารมณ์ สองสิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดพฤติกรรมบางอย่างเกิดขึ้นเช่นในสมัยนี้เนี่ยเราจะพูดถึง mindset กันค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้าเกิดมี mindset ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เขามีพฤติกรรมหรือว่าสร้างพฤติกรรมบางอย่างที่ดีให้กับเขาได้ด้วยความเข้าใจจากการมี mindset นี้แล้วเมื่อมี mindset ที่ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถตัดสินใจได้ดีเมื่อตัดสินใจได้ดีมันก็จะทำให้เขา มีชีวิตที่ดีได้หรือว่ามีชีวิตที่เดินไปข้างหน้าต่อได้ จากการมีการตัดสินใจที่ดีแต่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังแบบนี้นะครับผมการที่จะตัดสินใจที่ดีได้ก่อนการที่จะมีการตัดสินใจที่ดีพวกเขาต้องมี options หรือต้องมีทางเลือกที่ดีก่อนนะครับผมเพราะว่าการตัดสินใจที่ดีมาจากทางเลือกที่ดีถ้าเกิดมีแต่ทางเลือกที่มันไม่ดี คุณจะตัดสินใจยังไงให้ตายยังไงคุณก็ตัดสินใจได้ไม่ดี คล้ายๆกันนะผม เราไม่ได้มองที่การตัดสินใจของเขาแต่เราจะมองที่ทางเลือกที่เขามีในการตัดสินใจของเขามากกว่ามันเป็นสาเหตุหรือมันเป็นต้นตอจริงๆของการแก้ปัญหา ของพฤติกรรม ที่มีอยู่ครับผมดังนั้นเมื่อเราเริ่มจากปัญหาของการที่ ลูกๆของเราไม่พูดความจริงหรือว่าพูดโกหกเนี่ยมันคือพฤติกรรมถูกไหมครับผม พอมันเป็นพฤติกรรมเนี่ยผมอยากจะถามคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่เคยโกหกบ้างไหมครับผม ต่อให้คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยโกหกผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะเคยเห็นคนโกเคยเห็นคนโกหกมาก่อนคุณพ่อคุณแม่เคยโกหกไหมครับผม ถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยผมขอถามเหตุผลหน่อยว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงโกหกถึงไม่พูดความจริงกับคนคนนั้นครับผม กลัวว่าถ้าเกิดพูดความจริงไปแล้ว เราจะแย่หรือว่าเราอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างสูญเสียความน่าเชื่อถือสูญเสียความ ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือว่าอาจจะดูไม่เป็นคนไม่ฉลาด หรือแม้กระทั่งโกหก หรือไม่พูดความจริงก็เพราะว่ากลัวเขารับไม่ได้ กลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่กับสิ่งที่เรารู้หรือว่าความจริงที่เรามี เราเลยยอมที่จะไม่พูดความจริง ไม่อยากที่จะพูดความจริงกับเขา เพราะว่าผมกำลังจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าทุกครั้งนะครับผมไม่ใช่แค่ตัวลูกๆเองอย่างเดียว คนรอบตัว คนร่วมงานหรือว่าสามีภรรยา คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย มันจะมาจากความรู้สึกกลัว ความกังวล หรือว่าจะเรียกว่าเป็นความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันไม่ดีหรือ negative ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ลูกโกหกนะครับผมหรือตัวเราเองโกหก มันจะมาจากความรู้สึกไม่ดี หรือว่าความรู้สึกกลัว ผมใช้คำนี้ครับ พอรู้สึกกลัวเนี่ยร่างกายเนี่ยมันถูก operate หรือว่ามันมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในร่างกายเป็นความรู้สึกที่กลัวนะครับผม มันก็จะทำให้ความคิดเนี่ยมันคิดไปในเรื่องต่างๆ ในการวางแผนในการที่จะ twist คำพูดหรือว่าการเล่าความจริงออกไปยังไงให้อีกคนหนึ่งเนี่ยรู้ไม่หมด หรือไม่ให้รู้ทั้งหมดนะครับผม แล้วผมก็รู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาส่วนใหญ่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับผมคือพอเรารู้ว่าเราโกหก เราจะเรียกลูกมาตักเตือน ให้โอกาสเขามันเป็นครั้งแรกไม่เป็นไร หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บางครอบครัวที่เราจะวางเงื่อนไขให้กับเขาว่าถ้าเกิดโกหกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะ time out นะ ถ้าเกิดว่าโกหกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจับได้จะไม่ให้ใช้สิ่งนี้จะให้จะริบมือถือ จะไม่ให้ใช้มือถือแล้ว จะต้องเข้านอนเร็ว แล้วก็อาจจะไม่ให้ออกไปกับเพื่อนอีกอะไรแบบนี้ครับผม การแก้ปัญหาแบบนี้ครับผมมันมันเป็นการแก้ปัญหาเชิงพฤติกรรม ความหมายของการแก้ปัญหาเชิงพฤติกรรมที่ผมหมายถึงนะครับผมคือปัญหามันเกิดที่พฤติกรรมถูกไหมครับ คือการโกหกไม่พูดความจริง พอเราไปวางเงื่อนไขในการแก้ปัญหาพฤติกรรมที่พฤติกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่จะได้กลับมา คุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้ลูกที่พูดความจริงกลับมา แต่คุณพ่อคุณแม่จะได้ลูกที่มีความสามารถในการโกหกที่แยบยลกว่าเดิมกลับมา แล้วมันจะค่อยๆยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเขาไม่พูดกับคุณเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาในเชิงของปฏิบัติการหรือเชิงพฤติกรรมนะครับผม มันเป็นการแก้ปัญหาที่มันไม่ตรงจุดเท่าไหร่ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ work มันก็จะ work สำหรับบางคน แต่ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาการโกหกที่พฤติกรรมที่ความรู้สึกหรือว่าความคิดเนี่ย มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอหรือที่สาเหตุมากกว่าครับผม เพราะว่าทุกครั้งที่เราโกหกมันจะมาจากความรู้สึกไม่ดีหรือความรู้สึกกลัว ดังนั้น พูดในบริบทหรือว่าใน context ที่ว่าลูกโกหกคุณ เขากลัว ไม่ว่าจะกลัวด้วยสาเหตุอะไรคือเขากลัวนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาที่ต้นตอหรือว่าที่สาเหตุคือทำให้เขาเนี่ยมีความกล้า การที่จะทำให้เขามีความกล้าเนี่ยเราจะทำยังไงครับผม คือบอกเขาพูดความจริงกับป๊ามามีมาเลย พูดมาเลย คือลูกต้องกล้าพูดความจริง คือไม่ต้องกลัว มันเหมือนกับเรากำลังพยายามในการที่จะสร้างความกล้าให้กับเขา แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่เราเอ่อเหมือนบังคับหรือ force ให้เขากล้า โดยที่เราอาจจะแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากแค่การบอกเขาเฉยๆ แต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้มากกว่านั้นนะครับผม คือการปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเอง กับสิ่งที่ตัวเองเป็น ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เป็นตอนนี้มันไม่ดี แต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เป็นตอนนี้ มันอาจจะทำให้ลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ เขาไม่กล้าที่จะมาพูดความจริงกับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าความกล้าในตัวของลูกคุณเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวของเขาเองเท่านั้น แต่มันมาจากสิ่งที่ผู้คุณทำสิ่งที่ผู้คุณสามารถยอมรับ แล้วไม่จำเป็นต้องสอนณเวลานั้น ไม่ต้องตักเตือนตอนนั้น แค่รับฟังอย่างเดียว แล้วแก้ปัญหาไปพร้อมๆกับเขา การที่คุณทำแบบนั้นได้เนี่ยมันเป็นเหมือนคุณสามารถมอบความกล้าให้กับพวกเขา แล้วเขาถึงจะกล้าที่จะมาพูดความจริงกับพวกคุณ และสิ่งนี้เนี่ยการแก้ปัญหาการโกหกไม่ได้แก้ที่ตัวเด็ก แต่แก้ที่คุณพ่อคุณแม่ มอบความกล้าให้กับพวกเขา โดยการที่ปรับบางอย่างในตัวเอง ปรับวิธีการรับฟังของตัวเอง ไม่ตัดสิน ไม่ตั้งคำถามณเวลานั้น แล้วแก้ปัญหาไปพร้อมๆกับเขา นี่คือวิธีการแก้ปัญหาหรือว่ารับมือกับน้องๆที่เขามีพฤติกรรมการโกหกอยู่สุดท้ายครับผม คนหนึ่งที่เขาจะสามารถพูดความจริงกับคนนั้นได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่คิดว่าคนคนนั้นคือใครครับผม คุณพ่อคุณแม่น่าจะทราบดี น่าจะเป็นเพื่อนสนิทของเขา เพื่อนสนิทของเขาเนี่ย คนนั้นทำไมลูกของคุณพ่อคุณแม่ถึงมีความกล้าในการที่จะพูดความจริงกับเพื่อนคนนั้น ก็เพราะว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่ตัดสินเขา เพื่อนคนนั้นเนี่ยเขารับฟัง แล้วเพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่ได้จะสอนอะไรเขาแบบนั้น แค่อยากจะหาทางออก หรือแนวทางให้กับลูกของคุณพ่อคุณแม่ นั่นเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถมีแล้วก็เป็นได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่เพื่อนของเขานะครับผม และการโกหกของลูกของคุณพ่อคุณแม่มันก็จะน้อยลงครับผม เพราะเรากำลังแก้ที่สาเหตุหรือต้นเหตุของมันจริงๆ